อ่ะในวันนี้นะครับพอจอพาทุกคนมาแอบส่องสกิลของตัวละครใหม่อย่าง Cerydra กันทุกคน ซึ่งตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครใน path ประสานธาตุลม ก็แน่นอนนะครับว่าขึ้นชื่อว่าเป็นตัวละครใน path ประสานแบบนี้นะครับหลายๆคนคงสนใจใช่ไหมเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยตัวละครใน path นี้มักจะเป็น key หรือว่าเป็นแกนกลางสำคัญ ในการทำทีมต่างๆ ถูกไหมดังนั้นนะครับในวันนี้พอจอก็เลยจะพาทุกคนนะครับมาพูดคุยกันว่า Cerydra นะครับมีความสามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะแต่ก็เหมือนเช่นเคยเลยนะครับว่าข้อมูลรวมถึงฟุตต่างๆนะครับที่พอจออ่านมาในคลิปนี้ ได้มาจาก Content Creator s p Server ซึ่งมันยังไม่ใช่ข้อมูลสุดท้ายของตัว Cerydra เนาะสกิลต่างๆของตัวละครนะครับยังคงสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่ดังนั้นนะครับอย่ายึดเป็นสานะมาก ดูประกอบการใจนะครับแล้วก็ดูเอาสนุกเพียงเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะพอทุกคนเข้าใจตรงแล้วนะครับก็อย่ามาช้าดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub จอไว้ แล้วเราก็ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับพอจอพาทุกคนมาดูสกิลเบื้องต้นของตัว Cerydra กันก่อนดีกว่าเนาะอ่ะแต่ว่าคลิปนี้นะครับพอจออาจจะยังไม่ได้พูดละเอียดมากนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็นข้อมูลใน CE Server สกิลของ Cerydra มันยังคงสามารถปรับเปลี่ยนได้ เอาไว้เดี๋ยวตัวละครออกจริงแล้วนะครับเดี๋ยวพอจอมีไกด์ฉบับเต็มเจาะลึกกันอีกทีแน่นอนเนาะใครไม่อยากพลาดก็กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้ได้เลยนะครับจุดเด่นหลักของ Cerydra นะครับจะอยู่ที่ในส่วนของสกิลต่อสู้เลยทุกคน ก็จะเป็นการจ่ายหนึ่ง skill point นะครับเพื่อมอบสถานะ Military Merit ให้กับเพื่อนร่วมทีม หนึ่ง คน ซึ่งตัวละครที่ได้สถานะนี้ไปนะครับก็จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตีของ Cerydra พร้อมกับว่าเวลาที่ตัวละครที่มีสถานะนี้นะครับทำการโจมตี Cerydra ก็จะมีการทำ damage ธาตุลมเสริมออกไปให้ด้วย ก็คือพูดได้ง่ายว่าสกิลต่อสู้ของ Cerydra เนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่คล้ายกับสกิลต่อสู้ของทิงยุนเลยทุกคน จุดที่แตกต่างกันนะครับก็คือตัวละครที่ได้รับสถานะ Military Merit ของตัว Cerydra จะมีสัญลักษณ์ตัวหมากนะครับเกิดขึ้นที่ไอคอนของตัวละครตัวนั้นด้วยทุกคน โดยเมื่อตัวละครที่มีสถานะนี้ใช้การโจมตีปกติ หรือว่าสกิลต่อสู้ ก็จะมีการเก็บ stack ตัวหมากนี้นะครับทั้งหมดหนึ่ง stack ด้วยกัน และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ครบหก stack ตัวหมากก็จะเปลี่ยนสีนะครับกลายเป็นสีทองทุกคน ซึ่งพอเปลี่ยนสีปุ๊บนะครับมันก็จะมีการล้าง debuff ซี ซี ทั้งหลายนะครับทิ้งทั้งหมด จะติดพัวพันกักขังแช่แข็งใดๆนะครับก็ล้างทิ้งหมดเลย พร้อมกับว่าก็จะมีการมอบ buff พิเศษให้ ซึ่ง buff นี้นะครับก็จะทำให้สกิลต่อสู้ของตัวละคร ได้ค่า Critical Damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์พร้อมกับค่าทะลวงธาตุนะครับเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย โดยได้ตลอดช่วงที่ตัวหมากยังคงเป็นสีทองอยู่นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวละครที่มีหมากสีทองตัวนี้เนี่ยใช้งานสกิลต่อสู้โจมตีใส่เป้าหมาย พอจอย้ำอีกรอบนะครับว่าต้องเป็นสกิลต่อสู้ที่โจมตีออกไปเท่านั้น มันจะมีการ trigger ท่าคูเดแมงซึ่งมันก็จะเป็นการ Copy สกิลต่อสู้ที่ใช้นะครับออกไปก่อนหนึ่งรอบ แล้วจึงตามด้วยการปล่อยสกิลต่อสู้ตามปกติ จากนั้นนะครับมันจะลบ stack ตัวหมากออกไปทั้งหมดหก stack ด้วยกันทำให้ตัวหมากนั้นกลับมาเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมเนาะอ่ะฟังมาถึงตรงนี้นะครับสำหรับใครก็ตามที่งงเดี๋ยวพอจอยกตัวอย่างให้ฟังเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในตอนนี้ไฟนอลของพอจอกำลังอยู่ในร่างของคาสนาน่าอยู่ใช่ไหมและตอนนี้เนี่ยตัวหมากของพอจาก็เป็นสีทองอยู่ ดังนั้นนะครับถ้าพอจอใช้ท่าเคาน์เตอร์ของคาสนาน่าเนื่องจากว่าท่าเคาน์เตอร์นี้นะครับมันเป็นสกิลต่อสู้ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะได้ buff cri damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ สองเปอร์เซ็นต์แต่เนื่องจากว่าท่านี้นะครับมันไม่ได้เป็นการโจมตีออกไปใส่ monster ใช่ไหมมันเป็นแค่ท่าง้างรอแล้วก็ดึง action มอนขึ้นมาเคาน์เตอร์มันเลยจะไม่ trigger ท่าคูโดแมงทุกคน เพราะฉะนั้นต่อให้มันเป็นสกิลต่อสู้ก็จริง แต่มันก็จะไม่เกิดท่าเคาน์เตอร์สองรอบเนาะและคาสลาน่าก็ยังคงสามารถเลี้ยง buff ตัวหมากสีทองต่อไปได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คาสลาน่ามีการใช้งานท่าอุกกาบาตท่านี้มันเป็นสกิลต่อสู้ที่เราทำการโจมตีใส่ monster ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับมันก็สามารถ trigger คูโดแมงได้ทำให้สกิลต่อสู้ที่เป็นอุกกาบาตนี้นะครับจะเบิ้ลสองรอบเลย โดยท่าแรกมันจะมีออร่าฟ้านะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นจากท่าคูโดแมง ซึ่งเป็นท่าก๊อปปี้ ส่วนสกิลรอบ สอง ที่ไม่มีออร่าฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นสกิลต่อสู้ตามปกติเนาะ และถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับ สกิลต่อสู้ที่ออกทั้ง สอง รอบตรงนี้นะครับ ตัวหมากจะเป็นสีทองทั้งหมด แสดงว่าทั้งสองสกิลนี้ก็จะได้ buff cri damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยนั่นเองทุกคน อ่า แล้วก็พอใช้งานท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตัวหมากของคาซาน่านะครับก็จะลด stack ออกทั้งหมดหก stack ด้วยกันเนาะ อ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเรื่อง stack ตัวหมากกันมากขึ้นนะครับ ส่วนท่าไม้ตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำ damage ใส่ monster ทั้งสนาม พร้อมกับว่าก็จะมีการเก็บ stack ตัวหมากให้ทั้งหมดสอง stack ด้วยกัน ก็หลักๆแล้วนะครับ เราใช้ท่าไม้ตายนี้ ในการช่วยเติม stack ตัวหมากทุกคน เช่นในบางจังหวะนะครับที่ตัวละคร carry ของเรามีการเก็บ buff ต่างๆ ครบถ้วนแล้ว อยากได้การเบิ้ลสกิลนะครับเพื่อรีด damage ในจังหวะนั้นเลย เราก็ใช้ ulti ของตัว Cerydra นะครับในการ burst จำนวน stack นะครับเพื่อให้จำนวน stack นั้นครบหกทันที สกิลของเราจะได้สามารถเบิ้ลได้นั่นเองเนาะ อ่ะส่วน bonus ability นะครับข้อแรกกับข้อ สอง อันนี้จะเป็นการเพิ่ม damage ส่วนตัวให้ Cerydra ทุกคน ก็คือ Cerydra นะครับจะมีค่า critical rate ติดตัวไปเลยนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่าพลังโจมตีที่ตัวเองมีนะครับให้กลายเป็นค่า critical damage เพิ่มเติมได้ด้วย ซึ่งก็ช่วยทำให้เวลาที่เพื่อนๆนะครับทำการปั้น status ให้กับตัวของ Cerydra เพื่อนๆสามารถโฟกัสที่ค่าพลังโจมตีนะครับเพื่อ buff เพื่อนให้แรงๆได้เลย ไม่ต้องสนใจทำค่า cri rate cri damage เนาะเพราะยังไงซะเดี๋ยว bonus ability ทั้งสองข้อนี้จะมีการแจกให้อยู่แล้วนั่นเองนะครับอ่ะแล้วนอกจากนี้นะครับ bonus ability ข้อนี้ก็ยังทำให้การกดท่าไม้ตายครั้งแรกนะครับของตัวละครที่มีตัวหมากอยู่ จะสามารถสร้าง stack ตัวหมากได้หนึ่ง stack ด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับก็ช่วยทำให้เราสามารถใช้ buff ตัวหมากสีทองของ Cerydra นะครับในช่วงต้นเกมได้ไวมากขึ้นอ่ะแต่ว่าการได้ stack จากท่าไม้ตายของตัวละครเนี่ยนะครับอันนี้สามารถ trigger ได้แค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้เนาะอ่ะส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าดีเลยทุกคน คือเมื่อ Cerydra นะครับมีการกดสกิลต่อสู้ใส่ตัวละครไหนก็ตาม ตัวละครนั้นนะครับก็จะได้ค่า speed เพิ่มขึ้นทั้งหมด ยี่สิบ หน่วยด้วยกัน โดย buff speed นี้นะครับจะอยู่ทั้งหมด สาม turn และนับ turn ตามตัวละครที่ถูก buff เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างน้อยที่สุด เราจะกดสกิลต่อสู้ของ Cerydra ในทุก สาม turn ของตัวละคร carry นะครับเพื่อทำการเลี้ยง buff speed ตรงนี้เนาะรวมถึงว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่เล่นตัวละคร carry คู่กับซันเดย์หรือว่าโบรเนียเพื่อนๆก็อย่าลืมไปปรับ speed ใหม่ด้วย เช่นเดิมทีนะครับสำหรับใครก็ตามที่เล่นไฟนอล ร้อยสามสิบห้า ซันเดย์ ร้อยสามสิบสี่ เราก็อาจจะปรับ speed ของตัวไฟนอลลงนะครับ เหลือไฟนอล หนึ่งร้อยสิบห้า ซันเดย์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เป็นต้น เพื่อที่ว่าเวลาที่รวมกับ speed ที่ตัว Cerydra แจกเนี่ยมันจะได้กลับไปที่ setup แบบเดิมนั่นเองนะครับอ่ะคร่าวๆนะครับสำหรับสกิลต่างๆของตัว Cerydra ก็จะมานี้เนาะอ่ะส่วนสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าสรุปแล้ว Cerydra นั้นสามารถแจก buff อะไรได้บ้าง พอจอสรุปให้ตามแผนภาพที่พอจอขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกด pause แล้วก็อ่านกันได้เลยเนาะ อ่ะต่อมานะครับพอจอพาทุกคนมาดู showcase ตัวละครนี้กันบ้างดีกว่านะครับแต่ก่อนจะเริ่มการสำหรับใครก็ตามนะครับที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์และก็อยากให้คนเห็นกันเยอะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับรวมถึงคนที่ไม่กด sub นะครับก็อย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้พอจอด้วยนะสำหรับ Cerydra ใน showcase วันนี้นะครับพอจอก็เจนปั้นอยู่ สอง ค่า status ด้วยกันทุกคน แน่นอนนะครับพอเป็นตัวละคร support ปุ๊บนะครับ speed สำคัญอยู่แล้ว แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของค่าพลังโจมตีทุกคน เพราะว่า Cerydra นั้นมี skill ต่อสู้ที่มีความสามารถในการ buff ค่าพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคน ตามค่าพลังโจมตีของตัวเองใช่ไหมดังนั้นนะครับยิ่งค่าพลังโจมตีของเราสูงเท่าไหร่นะครับก็สามารถ buff ค่าพลังโจมตีให้ตัวละครนั้นเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นก็ถือว่าเป็น status ที่สำคัญเนาะอาโซ relic นะครับในวันนี้พอจอเลือกใช้เป็นสี่สสดอทุกคน ก็คือเซตเดียวกับซันเดย์นั่นแหละนะครับ ก็มีความสามารถในการแจกค่า speed นะครับซึ่ง Cerydra ก็สามารถหยิบไปใช้งานได้ รวมถึงว่านะครับเวลาที่ Cerydra นั้นทำการกด skill ต่อสู้ใส่เพื่อนร่วมทีมของเรา ค่า critical damage ของตัวละครตัวนั้นนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นก็ถือว่าเป็นเซตหนึ่งนะครับที่ดีมากๆอ่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับสำหรับคนที่จะเล่นซันเดย์กับ Cerydra ในทีมเดียวกันนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าซันเดย์ก็ใช้งานเซตนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ Cerydra จะสามารถใช้งานเซตเดียวกันได้หรือเปล่าคำตอบคือสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับคือมันคิดผลแยกกันอยู่แล้ว ความสามารถของเซตมันไม่ทับกันนะครับอ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่เบื่อดันนี้เต็มทนแล้วนะครับไม่อยากฟาร์มดันนี้แล้ว เพื่อว่าจะยังเป็นสอง เอ ที เค คู่กับสอง เอ ที เค นะครับเพื่อเพิ่มค่าพลังโจมตีทำให้ Cerydra สามารถ buff เพื่อนร่วมทีมได้แรงมากขึ้นก็ได้เหมือนกันเนาะจะเลือกทางไหนอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับอ่ะส่วนจักรลับนะครับในวันนี้พอจอเลือกใช้ไปในส่วนของลูชาก้าทุกคน ก็คือพูดง่ายๆว่าใส่ไปเซต buff เพื่อนนั่นแหละ ซึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่อยากใส่เป็นลูชาก้าก็ใช้ไปในส่วนของตัวโบเคนคิวก็ได้นะครับอ่ะหรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆนะครับพา Cerydra ไปเล่นคู่กับตัวละคร carry ที่เป็นธาตุลมเหมือนกัน เช่นในส่วนของอนักซ่าเป็นต้น จะใช้ไปในส่วนของพนาโคนี่ก็ได้เหมือนกันเนาะอ่ะส่วนค่า status นะครับรองเท้าใช้เป็นค่าความเร็ว เสื้อใช้เป็นค่าพลังโจมตีนะครับแล้วก็ลูกแก้วก็ใช้เป็นค่าพลังโจมตีเหมือนกัน ส่วนสร้อยนะครับเอาจริงๆแล้วเพื่อนๆจะสามารถใช้งานได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับจะใช้เป็นสร้อย อี อาร์ ก็ได้นะครับหรือว่าใช้เป็นสร้อย เอ ที เค ก็ได้ แต่จากที่พอจอลองส่วนตัวพอจอค่อนข้างชอบสร้อย Attack มากกว่านะครับเพราะโดยปกติแล้วนะครับเพื่อนๆจะพา Cerydra ไปเล่นคู่กับตัวละคร carry อยู่ประมาณ สอง ตัวด้วยกันทุกคน ก็คือไฟนอลแล้วก็ในส่วนของอนักซ่าซึ่งในกรณีที่เล่นกับไฟนอลนะครับเพื่อนๆจะสามารถกด ulti ของตัว Cerydra ได้แค่ทีเดียว คือตอนที่ส่งไฟนอลขึ้น ulti ของตัวเอง แล้วพอไฟนอลขึ้น ulti ของตัวเองไปปุ๊บนะครับเราจะไม่ได้สามารถกด ulti ของ Cerydra ได้อีกดังนั้นก็หมายความว่าค่าฟื้นฟูพลังงานในกรณีนี้นะครับมันก็จะไม่ได้จำเป็น ใช้เป็นสร้อยพลังโจมตีนะครับเพื่อ buff ไฟนอลแรงๆไปได้เลยอ่ะส่วนในกรณีที่เล่นคู่กับอนักซ่านะครับอนักซ่าเป็นตัวละครที่มี skill ต่อสู้เบิ้ลเยอะมากๆ คือด้วยตัวของอนักซ่าเองนะครับต่อหนึ่ง turn ของเขาเนี่ยเขาสามารถกด skill ต่อสู้ได้ถึง สอง รอบใช่ไหมและพอมี Cerydra อีกนะครับมันจะเบิ้ลขึ้นกลายเป็น สี่ รอบเลย ซึ่งตัว Cerydra นะครับจะมี passive อยู่หนึ่งข้อ ที่บอกว่าเวลาที่ตัวละครที่มี buff ของตัว Cerydra เนี่ยนะครับทำการโจมตีปกติหรือว่ามีการใช้งาน skill ต่อสู้ Cerydra จะมีการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเองด้วย ซึ่งการที่อนักซ่านะครับมีความสามารถในการ spam skill ต่อสู้ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับมันก็ช่วยในการ regen พลังงานให้กับตัวของ Cerydra ได้เยอะมากๆจนทำให้เราสามารถใส่สร้อย เอ ที เค นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องใช้เป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานได้เลยดังนั้นส่วนตัวพอจอเลยค่อนข้างชอบสร้อย เอ ที เค มากกว่านะครับอาแต่อะไรก็ดีนะครับพอจอต้องบอกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นทุกคน แล้วก็บางกรณีนะครับสร้อยฟื้นฟูพลังงานก็อาจจะดีกว่าก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้า Cerydra ของเพื่อนๆนะครับใช้งานเป็น light cone Dance Dance การที่เราใส่เป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานนะครับเพื่อทำให้เราสามารถกด ulti ได้บ่อย มันก็ช่วยทำให้เราสามารถใช้ light cone ใบนี้ได้ดีมากขึ้นเหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วมันก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเนาะอ่ะส่วน light cone ใน showcase ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประจำตัวทุกคน ในแง่ของ base เอ ที เค นะครับถือว่าสูงมากๆเรียกได้ว่าสูงที่สุดในบรรดา light cone ในผ่านประสานเลยก็ว่าได้ รวมถึงว่า perk อาวุธนะครับก็มีการแจกค่าพลังโจมตีให้กับเราเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ซึ่งก็ถือว่าแจกเยอะมากๆเลยนะครับคือแจกถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย มันก็ช่วยทำให้ Cerydra นะครับสามารถทำค่าพลังโจมตีได้สูงมากขึ้น ส่งผลทำให้ damage ส่วนตัวสูงขึ้น แล้วก็ทำให้ Cerydra นั้นสามารถ buff เพิ่มทีมได้แรงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ light cone ใบนี้นะครับมันก็ยังมีผลในการทำให้เวลาที่ผู้สวมใส่นะครับใช้งานสกิลต่อสู้ใส่เพื่อนร่วมทีมของเรา สกิลต่อสู้ของเพื่อนร่วมทีมคนนั้นนะครับก็จะได้ buff โบนัส damage เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา สาม turn เลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าสกิลต่อสู้นั้นก็จะแรงขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนี้ light cone ประจำตัวของ Cerydra นะครับยังมีความสามารถในการ gen skill point ด้วย ก็คือหลังจากที่ Cerydra นะครับมีการกดใช้งานท่าไม้ตายไป มันก็จะมีการ gen แต้มสกิลนะครับให้กับเราเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแต้ม ซึ่งมันก็ช่วยทำให้การเล่นของเรานะครับมันค่อนข้างสะดวกสบายมากขึ้น คือต้องบอกว่าทีมส่วนใหญ่ของตัว Cerydra นะครับมักจะมีปัญหาเรื่องแต้มสกิลทุกคน อย่างทีมไฟนอลนะครับทุกคนทราบกันดีนะครับว่ามีปัญหาเรื่องการกินแต้มเยอะมาก ประจำตัว Cerydra นะครับก็สามารถช่วยได้ หรือว่าอย่างทีมของนักซ่านะครับการที่ประจำตัว Cerydra นะครับมีความสามารถในการเพิ่มแต้มสกิลให้กับเรา มันก็ช่วยเป็นการการันตีนะครับว่าพอถึง turn ของนักซ่าทุกครั้ง เราจะมีแต้มสกิลใช้อย่างแน่นอน รวมถึงว่าในกรณีที่มีแต้มสกิลเหลือนะครับ Cerydra ก็สามารถใช้แต้มสกิลนั้นเนี่ยในการกดสกิลต่อสู้เพื่อปั๊ม stack ตัวหมากให้กับอนักซ่าได้เหมือนกัน เพราะงั้นนะครับเรื่องของแต้มสกิลตรงนี้เนี่ยนะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆ ก็นับว่าเป็นประจำตัวที่ดีเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้ก็ต้องบอกว่า อี หนึ่ง ของตัว Cerydra นะครับก็ดีไม่แพ้กันทุกคน อี หนึ่ง ของ Cerydra นะครับจะช่วยทำให้ตัวละครที่มี buff ของตัว Cerydra เนี่ยนะครับเวลาที่ทำ damage ออกไปนะครับมันจะมีการเพิกเฉยต่อ defense ของ monster เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนที่ตัวหมากเป็นสีทองนะครับปริมาณการเพิกเฉย defense ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก รวมกลายเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆอ่ะแล้วนอกจากนี้นะครับเวลาที่ Cerydra นะครับมีการกดสกิลต่อสู้ใส่เพื่อนร่วมทีม ตัว Cerydra นะครับก็จะมีการ gen พลังงานให้กับตัวละครตัวนั้นนะครับทั้งหมด สอง หน่วยด้วย สอง หน่วยตรงนี้นะครับอาจจะดูไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็จริงนะครับแต่ว่าในบางทีมแต่มันดีมากๆ ยกตัวอย่างเช่นทีมของไฟนอลเป็นต้น เพราะไฟนอลนะครับจะมีความสามารถอยู่ หนึ่ง ข้อใช่ไหมครับที่บอกว่าเวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับทำการกดสกิลที่มีความสามารถในการแจกพลังงานให้กับตัวของไฟนอลไฟนอลจะได้เชื้อไฟเพิ่มขึ้นหนึ่ง stack นั่นแปลว่านะครับในกรณีที่ Cerydra ของเรานะครับมี อี หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ครั้งของการกดสกิลต่อสู้ของตัว Cerydra ไฟนอลจะได้เชื้อไฟเพิ่มขึ้นถึงสอง stack เลย เชื้อไฟแรกนะครับเกิดขึ้นจากการกดสกิลต่อสู้ตามปกติ แล้วก็เชื้อไฟที่สองนะครับจะเกิดขึ้นจาก อี หนึ่ง ที่มีการแจกพลังงานเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ อี หนึ่ง ก็ดีเหมือนกัน ส่วนตัวพอจอให้ภาษีดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ทั้งในส่วนของประจำตัวกับ อี หนึ่ง คือเพื่อนๆจะเลือกอันไหนก็ได้ ใครอยากได้คุณภาพชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ อยากเล่นง่ายๆนะครับ มีแต้มสกิลใช้เยอะ จะใช้เป็นประจำตัวก็ได้ ส่วนสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่อง skill point ขนาดนั้น เช่นบางคนนะครับเล่นไฟนอลแล้วรู้สึกว่า เราสามารถจบ monster ในห้องนั้นนะครับได้ภายใน ulti เดียวของตัวไฟนอลเราไม่ต้องใช้ skill point ในการเก็บเชื้อไฟคืนอีก ก็จะเลือกเป็น อี หนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบเรื่อง buff นะครับระหว่างประจำตัวที่แจกเป็นโบนัส damage กับ อี หนึ่ง นะครับที่แจกเป็นเรื่องของการเพิกเฉย defense ยังไงซะสำหรับไฟนอลนะครับการเพิกเฉย defense เนี่ยคุ้มกว่าอยู่แล้วจริงไหมอ่ะส่วนคนที่ไม่คิดจะเปิดประจำตัวนะครับทางเลือกอื่นๆที่สามารถใช้งานได้ก็จะมีประจำตัว Sunday นะครับหรือว่าในส่วนของประจำตัวโรบินก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ส่วนสี่ดาวนะครับอาวุธอีเวนต์ใหม่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับมีการแจกค่าพลังโจมตีให้กับเรารวมถึงเวลาที่เรากดใช้งาน skill ต่อสู้นะครับค่าพลังโจมตีก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็ส่งผลทำให้ buff เพื่อนร่วมทีมได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะลองมาจริงกันดีกว่านะครับว่าสุดท้ายแล้วพอ Cerydra นะครับเข้ามาสู่สถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาสามารถทำผลงานได้ประมาณไหนกันบ้าง ซึ่งวันนี้นะครับทีมที่วอจอเลือกมาก็จะตามนี้เลยทุกคนก็คือจะมีอนักซ่านะครับโรนเหมย Cerydra นะครับแล้วก็ เอ็ม ซี ความจำนั่นเองนะครับที่พอจอเลือกทีมนี้มานะครับเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นทีมที่ค่อนข้างใกล้เคียงคำว่าสายฟรีที่สุดแล้วนะครับก็เออโรนเหมยแจกฟรีใช่ไหมครับ เอ็ม ซี ความจำก็เป็นตัวละครแจกฟรีเช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของเอ่อตัวละครต่างๆในทีมนะครับวันนี้พอจอใช้เป็นในส่วนของ light cone สี่ดาวทั้งหมดเลยอนักซ่าก็ใช้เป็น light cone event นะครับโรนเหมยก็ใช้เป็น ดี ดี นะครับเป็น light cone สี่ดาว แล้วก็ในส่วนของตัว Trailblazer นะครับวันนี้พอจอเลือกใช้เป็นเอ่อ light cone จากร้านค้าเฮอร์ตานะครับส่วน Cerydra พอจอขอเว้นไว้คนหนึ่งนะครับพอจอใช้เป็นประจำตัวเนาะเพื่อได้ว่าจะได้รีวิวให้ทุกคนเห็นด้วยนะครับว่าเอ่อการ gen skill point ของประจำตัวเนี่ยนะครับมันช่วยในเรื่องของการบริหารแต้ม skill ได้มากน้อยขนาดไหนกันนะครับจะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของเพื่อนเนาะ อ่าเปิด fight มานะครับ Cerydra จะทำการเอ่อเขาเรียกอะไรกด skill ต่อสู้นะครับใส่ตัวของเอ่ออนักซ่าก่อนเลยหนึ่งทีนะครับอันนี้จะเป็นผลจากในส่วนของตัว skill เทคนิคนะครับก็เอ่อตัวทำให้ตัวของอนักซ่านะครับจะได้ stack ตัวหมากนะครับหนึ่ง stack เลย แล้วก็ในกรณีที่ตัวละคร carry ของเรานะครับเป็นไฟนอลเนื่องจากว่า skill เทคนิคนะครับมันเป็น skill ที่ลงหัวเอ่อตัวละครของเราใช่ไหมครับก็หมายความว่าไฟนอลก็จะได้เชื้อไฟเพิ่มขึ้นหนึ่ง stack ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตอนเปิดนะครับพอจอมองว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเออมันช่วยทำให้เราสามารถเก็บ stack ได้ไวขึ้นรวมถึงเก็บเชื้อไฟได้ไวขึ้นด้วยนะครับเอ่อ Cerydra นะครับพอถึง turn ปุ๊บนะครับเรามักจะนิยมใช้งาน skill ต่อสู้กันทุกคน เพราะว่ามันจะได้เป็นการ หนึ่ง ก็คือสร้างพลังงานไม้ตายนะครับสองก็คือมันจะได้เป็นการช่วยเก็บ stack ให้กับตัวละคร carry ของเราด้วยนะครับมันจะได้สามารถใช้งาน skill เบิลได้หลายรอบมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเราก็กดไปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราเริ่มต้นจากการกด skill ต่อสู้ไปก่อนละกันทุกคน เพราะว่ายังไงซะเราคงต้องแปะจุดอ่อนเออนะครับให้อนักซ่าสามารถทำการเบิ้ล skill ของตัวเองได้นะครับเอ่อ ส่วนตรงนี้ยังไงดี คือตอนนี้ตัวละครในทีมของเรามันไม่มีตัวละคร sustain ทุกคน เพราะงั้นก็พอจอคงไม่อยากให้ศาลเจ้ามันโดนเลข action ขึ้นมา แล้วก็กระซวกไส้ใครสักคนในทีม เออ นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราอาจจะตีปกติแล้วก็ขัดด้วย ulti ไปก่อนนะครับผม นี่ แล้วก็ปรึ๊บแล้วก็ ulti ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็ช่วยทำให้ศาลเจ้ามันเก็บ stack ไม่ได้ อ่า แล้วทีนี้เราก็จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ เออโอ้ซึ่งดูจาก damage นะตอนนี้ที่ทำคือขนาดว่า buff เออ skill ต่อสู้ของเรามันยังไม่มานะเออพอจอตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งหลอดแล้ว พอจอเดาว่าน่าจะนะครับ น่าจะแบบ skill เขาเรียกอะไรกด skill แค่สามทีอ่ะเอ้ยกดกด skill เบิ้ลสี่ทีก็น่าจะตายละทุกคน เพราะงั้นเดี๋ยวเราดอง skill ultimate ของตัวละครของเราไว้ไว้ก่อนเลยนะครับ เรายังไม่ต้องรีบทำ damage อะไรมากมาย เอ๊ยยังไงดี เออเราเคาะมันไปหนึ่งทีไหม ใช่เราเคาะไปทีหนึ่งปุ๊บ อ่า แล้วก็ Cerydra กด skill ต่อสู้ปั๊ม stack ให้อนักซานะครับ คือตรงนี้มันครบหก หก stack แล้วก็จริง แต่ว่ามันสามารถเก็บเพิ่ม เอ่อ เพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับ มันจะตันที่แปด stack นะครับ เพราะงั้นก็กดไปก่อนก็ได้นะครับผม เออ นะครับ พอใช้งานรอบต่อไปมันจะได้เก็บได้ไวขึ้นนะครับ โอเค อ่ะ มาลองลุ้นกันนะครับว่า skill ต่อสู้ สี่ ทีของตัวอนักซานะครับ จะสามารถเคลียร์ monster wave นี้ได้ไหมนะครับ ทุกคนว่าได้ปะ <laughs> ลองเดาดูไหมเออ ใคร ใครเดาว่าได้กดหนึ่ง คอมเมนต์บอกพอจอใต้คลิปเลยนะครับ ใครว่าไม่ได้กดสองนะครับ ก็คอมเมนต์บอกพอจอใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเดา damage ออกมาได้ประมาณไหนนะครับผม เออไปทุกคน ถึงแม้ว่าพอจอจะไม่รู้คำตอบของทุกของทุกคนณตอนนี้นะครับ แต่ว่ามา มาดูคำตอบกันทุกคน เฮ้ย หนึ่ง สอง ไหวนะ <laughs> ไหวอยู่นะ โอ้ยถ้าถ้ามันลง damage ดีๆนะพอจอว่ามันสามารถที่จะแบบข้าม wave ได้เลยทุกคนนะทุกคน เออ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพอจอกด ulti ล้นเหมยนะครับ ใช้เอ่อ ดี ดี ในการดึง action ทุกคนขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วย ulti อนักซาเลยนะครับทำการแปะจุดอ่อน เหลือเชื่อนะทุกคน เออแบบ skill ต่อสู้สี่ทีสามารถที่จะได้ สามารถที่จะฆ่า monster wave นั้นได้หมดเลย เออ นะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เรา ulti เอ่อ Cerydra ไปเลยละกันเนาะ เอ่ออนักซาจะได้เพิ่มสอง stack ด้วยกันใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราตามด้วย skill ต่อสู้ของตัว Cerydra อีกหนึ่งรอบ มันจะรวมกันเป็นหก stack พอดี เราจะได้เบิ้ล skill อีกหนึ่งรอบ เออ นะครับผม โอเค งั้นเราไปเลยนะครับ อ่า ulti ไป แล้วก็ด้วยผลของ light cone ประจำตัวนะครับ มันจะมีการเพิ่มแต้ม skill ให้เราหนึ่งแต้มนะครับ อ่า ฟรึบนี่สองปุ๊บ ulti ไปปั๊บ กลายเป็นสามนี่นะครับผม แล้วก็เราก็จะมีแต้ม skill ใช้ในการกด skill ต่อสู้ต่อให้กับตัวของอนักษานั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น light cone ที่ค่อนข้างดีนะครับ เพิ่มคุณภาพชีวิตในการเล่นได้เยอะเลยทีเดียว อ่ะนะครับ มาพร้อมอีกแล้วนะครับสี่เออหก stack ครบถ้วนอีกหนึ่งรอบ เพราะงั้น skill ของเราแบบแรงแน่นอนนะครับ อ่ะมาลองดูกันว่า damage ที่ออกมาจะได้ขนาดไหนนะครับ เฮ้ย อืออือหมาจะตายนะ <laughs> หมาเกือบตาย หมาเกือบตาย คือถ้า damage มันลงดีกว่าที่พอจอว่าหมาตายได้เลยนะ เออ ทุกคน นะครับ เสียดายว่าหมาไม่ตายนะ อืม นะฮะ โอเค เดี๋ยวลนเหมย ตรงนี้เราตีปกติไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ Cerydra เรากด skill ต่อสู้ซ้ำมาปึ๊บ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรากด skill ต่อสู้ไปนะครับ ปิ้ว อ่ามาตายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราตามด้วย ulti เลยนะครับ ตอนนี้ turn ของตัวอนักซายังไม่ครบทุกคน อืม จริงๆอ่ะผมยังไม่ค่อยอยากให้ เอ็ม ซี ดึงณตอนนี้เท่าไหร่ เพราะว่าผมอยากกด skill ต่อสู้ของตัว Cerydra ก่อนใช่ไหมให้มันครบหก stack แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอา เอ็ม ซี ดึง แต่ว่าเท่าที่ดูก็น่าจะไม่ทันแล้วแหละ <laughs> น่าจะไม่ทันแล้วแหละนะครับ เพราะว่าพลังงานตอนนี้มัน เก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ น่าจะ น่าจะเรียบร้อยตรงนี้เลยนะครับผม น่าจะเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลย โอเค แต่คิดว่าน่าจะพอนะ damage น่าจะพออยู่ปะทุกคน ทุกคนว่าพอไหม เออ ทุกคนว่าพอไหม น่าจะพอปะ หวังว่าคงไม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ <laughs> หวังคงว่าหวังว่าคงไม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ น่ากลัวเหลือเกิน อ่ะไป ฮึบ skill หนึ่ง สีทอง เด้งต่อ เด้งต่อ แล้วก็เด้งต่อเออสวยงามทุกคน ศูนย์ cycle clean clean <laughs> ศูนย์ cycle แบบ clean clean อู้แรงขึ้นเยอะนะทุกคน เอาเอาดีๆ แบบอันนี้คือจะบอกว่าเป็น light cone สี่ดาวแบบเกือบทั้งทีมเลยก็ว่าได้ get ปะคือแบบว่ามีแค่ Cerydra แค่คนเดียวที่ถือเป็นประจำตัว เออ นะครับ แต่ว่าถ้าดูจาก damage แล้วก็เท่าที่ดูก็คืออ่ะมันอยู่ในช่วงประมาณศูนย์ถึงหนึ่ง cycle นั่นแหละทุกคน มันไม่ก็มันจะไม่เกินนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าแรงขึ้นเยอะนะครับ ก็ถ้าเอามาเล่นกับตัวละครที่ถูกต้องอะเนาะ คือ Cerydra หลักๆ แล้วเขาจะเน้น buff skill ต่อสู้ใช่ไหม ก็ในตัวในเกมนะตอนนี้มันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถใช้งานได้จริงๆ ซึ่งเดี๋ยวพอจอจะพูดถึงต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอามาเล่นได้ถูกต้องถูกที่ถูกเวลานะครับ ก็นับว่าตัวละครตัวนั้นจะเก่งขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ อ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอนักซ่านั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถใช้ประโยชน์จาก Cerydra ได้ดีเลยทีเดียวทุกคน การเล่นอนักซ่ากับ Cerydra นะครับช่วยทำให้อนักซ่าสามารถปล่อย skill ต่อสู้ ซึ่งเป็น damage หลักของตัวละครเนี่ยได้บ่อยขึ้น จากเดิมที่ปล่อยได้ สอง ครั้งก็จะกลายเป็น สี่ ครั้ง โดยใช้แต้ม skill เท่าเดิม ถึงแม้ว่า buff ตัวหมากทองของตัว Cerydra นะครับอาจจะดูใช้งานไม่ได้คุ้มมาก เพราะมันสามารถ buff skill ต่อสู้ของอนักซ่านะครับได้แค่ สอง ครั้งแรกจาก สี่ ครั้งก็จริง แต่มันก็ไม่เชิงว่า skill ต่อสู้ สอง ครั้งหลังจะไม่มีประโยชน์ทุกคน เพราะยังไงซะ damage ของมันเนี่ยก็ถือว่าแรงอยู่ แถมสามารถสร้างพลังงานไม้ตายนะครับพร้อมกับเก็บชาร์จตัวหมากให้ Cerydra คืนได้ค่อนข้างไวมากๆทำให้ buff ตัวหมากทองนั้นกลับมาไวมากขึ้นดังนั้นนับว่าเป็นหนึ่งใน combo ที่เล่นคู่กันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อีกตัวละครที่สามารถใช้ Cerydra ได้ดีนะครับคือไฟนอลทุกคน ต้องบอกว่า Cerydra นะครับเข้ามาช่วยไฟนอลในหลายจุดเหมือนกันเนาะ จุดแรกก็คือก่อนไฟนอลขึ้น ulti Cerydra นั้นถือว่าเป็นตัวละครนะครับที่สามารถสร้างเชื้อไฟให้ไฟนอลได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว หนึ่ง คือจาก skill ต่อสู้ที่ target หัวไฟนอลอันนี้ก็สามารถสร้างเชื้อไฟได้ แล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่เปิด อี หนึ่ง ของ Cerydra ด้วย skill ต่อสู้ของ Cerydra ก็สามารถสร้างเชื้อไฟได้ถึง สอง อันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ buff ความเร็ว ยี่สิบ หน่วยที่ Cerydra แจกก็ยังทำให้ไฟนอลนะครับที่ใส่ไปรองเท้าพลังโจมตี สามารถมี speed ที่แซงหน้าซันเดย์กับโรเนียได้ทำให้มี turn ในการเก็บเชื้อไฟที่มากขึ้น ก็จะเห็นว่า Cerydra นั้นเข้ามาช่วยทำให้เราสามารถเก็บเชื้อไฟได้ง่ายขึ้นเลยทีเดียวเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ Cerydra นั้นกดสกิลต่อสู้ใส่ไฟนอลก็ตาม หรือว่าการเพิ่ม speed นะครับเพื่อทำให้ไฟนอลนั้นมี turn มาเก็บเชื้อไฟได้เพิ่มเติม สอง กระบวนการนี้นะครับมันใช้แต้มสกิลเยอะขึ้นมากเลยทุกคนทำให้ถ้าไฟนอลนะครับไม่สามารถจบได้ภายใน ulti เดียว การขึ้น ulti ในรอบที่สองนะครับจะค่อนข้างยากขึ้นมากๆแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีอยู่นะครับในปัจจุบันนี้คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยไฟนอลยังคงสามารถจบคอนเทนต์ได้นะครับภายใน ulti เดียวทุกคน MOC ในปัจจุบันนะครับทั้งซาวาล็อกและก็อเวนจูรินบอสสองตัวนี้ไม่ได้มีเลือดที่มากพอให้รอดจากหนึ่ง ulti ของตัวไฟนอลที่เล่นคู่กับ Cerydra ได้ รวมถึงว่า MOC ในรอบต่อไปนะครับที่เจอกับไลกัสไลกัสนั้นก็จะมีความสามารถในการแจกท่าไม้ตายให้กับไฟนอลได้ทำให้ถ้าไม่สามารถจบ ulti ได้ภายในรอบเดียวยังไงซะเพื่อนๆจะมี ulti รอบสองกดใช้ต่อแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาเรื่องแต้มสกิลในปัจจุบันเนี่ยนะครับเลยไม่ค่อยพบเจอจริงเท่าไหร่ทุกคนอ่ะแต่ว่าอันนี้พอจอพูดถึงไว้นะครับเผื่อว่าในอนาคตนั้นมอนมันเลือดเฟ้อมากขึ้นเนาะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่ Cerydra นั้นเข้ามาช่วยไฟนอลก็คือการเพิ่ม damage ในช่วงที่ไฟนอลนั้นเป็นคาชลาน่าทุกคน ถึงแม้ว่า buff ค่าพลังโจมตีกับ crit damage นะครับอาจจะดูเป็น buff ที่ไม่ได้น่าสนใจสำหรับไฟนอลก็จริง เพราะไฟนอลนั้นมี buff นี้เยอะอยู่แล้วนะครับจากเพื่อนร่วมทีมคนอื่น เช่นซันเดย์หรือว่าโบรเนียเป็นต้น แต่ยังไงซะ buff ทะลวงธาตุ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวทุกคน คือเมื่อก่อนนะครับถ้าเราอยากจะได้ buff นี้ เราอาจจะต้องไปหาจากในส่วนของทริปบี้ใช่ไหมครับแต่ว่าทริปบี้ก็ดันมีข้อเสียนะครับตรงที่ว่าน้องไม่สามารถสร้างเชื้อไฟได้ พอเปลี่ยนมาเป็น Cerydra ปุ๊บนะครับเราก็จะได้ buff ทะลวงธาตุนี้ พร้อมกับได้เชื้อไฟไปด้วยในเวลาเดียวกัน รวมถึง Cerydra นะครับก็ยังเข้ามาช่วยทำให้ไฟนอลนั้น สามารถปล่อยอุกกาบาตต่อกัน สอง ลูก ได้ถึง สอง ครั้งนะครับภายใน ulti เดียวเลย ก็คือตอนขึ้น ulti หนึ่งครั้ง แล้วก็ก่อนจบ ulti อีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้นะครับก็ช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมไฟนอลได้เยอะเลยทีเดียวเนาะอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคืออาร์เชอร์ทุกคน Cerydra นะครับเข้ามาช่วยทำให้อาร์เชอร์นั้นสามารถกดสกิลต่อสู้ได้บ่อยครั้งมากขึ้น ผ่านการเบิ้ลสกิลของ buff ตัวหมาก ซึ่งข้อดีของสกิลที่เบิ้ลมานะครับก็คือหนึ่งสกิลที่เบิ้ลมาเนี่ยนะครับมันไม่กินแต้มสกิลสองคือถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับอาร์เชอร์จะมีความสามารถในการเพิ่มโบนัส damage นะครับเมื่อเพื่อนๆนั้นทำการ spam สกิลต่อสู้ไปเรื่อยๆถูกไหมซึ่งการที่ Cerydra นะครับมีการแจกสกิลเบิ้ลให้กับเรา มันก็ช่วยทำให้เราสามารถปั๊ม buff ตรงนี้นะครับ หรือว่าใช้ประโยชน์จาก buff นี้ได้ง่ายมากขึ้นอ่ะและข้อดีข้อที่สามเลยนะครับก็คือแน่นอนว่าการกดสกิลต่อสู้ในแต่ละครั้งนะครับมันนำมาซึ่งพลังงานด้วย ซึ่งไอสกิลเบิ้ลนั้นก็สามารถสร้างพลังงานได้เช่นกัน นั่นแปลว่าอาร์เชอร์นะครับก็จะสามารถกด ulti ได้บ่อยขึ้น ส่งผลทำให้ damage เยอะขึ้น ได้ follow up attack เยอะขึ้น มีแต้มสกิลกดใช้มากขึ้น แล้วก็นำไปสู่การกดสกิลต่อสู้ที่มากขึ้นนั่นเองทุกคนอ้อแล้วก็พอจอลืมพูดไปนะครับว่าไอสกิลเบิลที่เกิดขึ้นมาจากหมากทองของ Cerydra เนี่ย มันไม่นับเป็นหนึ่งในห้าสกิลที่เพื่อนๆสามารถสแปมได้ต่อหนึ่ง turn ของตัวอาร์เชอร์เนาะ นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนนะครับดองแต้มสกิลมาดีๆอาร์เชอร์ที่มี Cerydra จะสามารถสแปมสกิลต่อสู้ได้ถึง หก ครั้งต่อหนึ่ง turn เลยทีเดียวนะครับ อ่ะแต่อะไรก็ดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คอมโบ Cerydra Archer นะครับ อาจจะไม่ได้มี synergy ที่ดี เท่ากับคอมโบของ Cerydra กับอนักซ่าเนาะเพราะ buff หมากทองนะครับที่ Cerydra แจกที่เป็นเรื่องของการแจกค่า critical damage กับทะลวงต้านเนี่ยอาร์เชอร์นั้นสามารถใช้ได้น้อยกว่าอนักซ่ามากคืออนักซ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถกดสกิลต่อสู้ได้ทุก turn ในขณะที่อาร์เชอร์เนี่ยเราต้องนั่งดอง skill point ก่อนถูกไหมดังนั้นยังไงซะอนักซาสามารถกดสกิลต่อสู้ได้บ่อยครั้งมากกว่า สุดท้ายแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ Cerydra สำหรับอาร์เชอร์เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกนะครับในกรณีที่เพื่อนๆอาจจะไม่อยากใส่ทริปบี้ไซเฟอร์หรือว่าซิลวูฟเข้ามาในทีมของอาร์เชอร์เท่านั้นเองทุกคน ต่างจากอนักซ่าหรือว่าไฟนอลที่ใส่ Cerydra เข้ามาแล้วถือว่าดีขึ้นจริงนะครับ อ่ะแล้วก็จริงๆแล้วนะครับพอจอต้องบอกว่าตัวละครที่สามารถใช้ Cerydra ได้คุ้มเนี่ยนะครับมันมีเท่านี้เลยทุกคน ตัวละครที่เหลือนะครับส่วนตัวพอจอมองว่าใช้ Cerydra ไม่ค่อยดีนัก ยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างในส่วนของตัวท่านเฮอร์ต้าที่เป็นตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของสกิลต่อสู้ก็จริงทำให้การเบิ้ลสกิลนะครับอาจจะดูมีประโยชน์ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ไปติดปัญหาตรงที่ interpretation stack ทุกคนสกิลต่อสู้ครั้งแรกที่เบิ้ลมานะครับมันล้าง stack นี้ทิ้งทั้งหมดทำให้สกิลต่อสู้ที่เกิดขึ้นในครั้งที่ สอง จะไม่มี interpretation stack เลย สุดท้ายแล้วเบิ้ลไปมันก็เลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรนั่นเองทุกคน หรือว่าอย่าง My Day นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มี damage หลักมาจากสกิลต่อสู้ แต่ก็ดันเป็นตัวละครที่สเกลตามเลือดทุกคน ไม่สามารถใช้ประโยชน์จาก buff ค่าพลังโจมตีของสกิลต่อสู้ของตัว Cerydra ได้ แถมการจะให้ buff หมากทองนะครับไปลงตรงจังหวะกับที่สกิลต่อสู้ใหญ่ของ My Day ออกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ สุดท้ายมันก็เลยไม่ได้คุ้มใช้เนาะอ่ะหรือว่าอย่างในกรณีของเฟเซลนะครับการสแปมสกิลต่อสู้ได้บ่อยขึ้น ก็แปลว่าเราจะสามารถปล่อย follow up attack นะครับได้บ่อยขึ้นก็จริง เท่ากับว่าเฟเซลก็อาจจะมีท่าไม้ตายมากดใช้บ่อยขึ้นใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ Cerydra ก็ไม่ได้มี buff อะไร ที่ buff ทำให้การโจมตีต่อเนื่องหรือว่าท่าไม้ตายของเฟเซลนั้นแรงขึ้นได้ หลักๆ แล้วจะเน้น buff สกิลต่อสู้ สุดท้ายแล้วมันก็เลยไม่ได้คุ้มใช้เช่นกัน หรืออย่างทีมเบรกนะครับที่เน้นการกดใช้งานสกิลต่อสู้เช่นในส่วนของไฟไฟเนี่ยนะครับอันนี้ติดตั้งแต่เรื่องของการจัดทีมแล้วทุกคน ต้องบอกว่าทีมเบรกเนี่ยนะครับมันครบของมันอยู่แล้วทำให้เราไม่มีที่ใส่ Cerydra เข้าไป ใครที่เล่นทีมเบรกแบบมีตัวละคร sustain ก็จะติดลวนเหมยหรือว่าฟิลส่วนคนที่เล่นแบบ no sustain การใส่ เอ็ม ซี ประสานนั้นก็ดีกว่า Cerydra เยอะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับสรุปแล้ว Cerydra นั้นถือว่าเก่งจริง ถ้าเขาไปได้ถูกที่นะครับแค่ว่าปัญหาของตัวละครนี้คือคำว่าไอ้ถูกที่เนี่ยนะครับ มันถือว่ามีน้อยมากๆ หลักๆณปัจจุบันนะครับจะมีแค่อนักซ่ากับไฟนอลบวกลบอาร์เชอร์เท่านี้เลย ดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละคร support นะครับที่ค่อนข้างเฉพาะทางเลยทีเดียวเนาะ อันนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดของตัว Cerydra ที่พอจอมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ ก็ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้าง หรือว่ามีคำถามอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวละครตัวนี้ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ถามพอจอไว้ใต้คลิปได้เนาะไว้เดี๋ยวว่างๆพอจอไว้มาตอบนะครับอ่ะส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ส่วนว่าคลิปหน้านั้นจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกัน คลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ